สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับผม ตอนนี้ผมก็ จะพาพี่ๆน้องๆ FC ไปตามหาช่อง ฟ้าใสไรเดอร์นะครับ หรือร้านฟ้าใสไรเดอร์ <coughs> ไหนๆก็มาแถวนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปตามหากันซะหน่อย ได้ข่าวว่าอยู่แถวแถว โรงเรียน สารศาสตร์ใช่ไหม เป็นร้านของพี่เละนะครับพี่ชายครูเอ นะครับ ก็ จะไปตามหาดูกัน เพราะว่า ไม่ได้เจอกันนานแล้วครับ กับช่องฟ้าใสไรเดอร์ นะครับ ตอนนี้กำลังมาแรงเลยด้วยโอ้โหเราไปขอเกาะกระแสหน่อยเด้ <laughs> นี่แหละครับ เห็นบอกว่าอยู่แถวๆนี้แหละ อันนี้ก็เป็นโรงเรียนสารศาสตร์แล้ว อันนี้กสินธรกสินธรพูดผิดขอโทษทีครับ ตรงนี้เป็นกสินธรครับ สารศาสตร์นี่จะอยู่ตรงไฟแดงนะใกล้ๆไฟแดง นี่ก็ ขี่มอไซค์มาครับ ขี่มอไซค์มา ตรงไหนเนาะร้านพี่เละ ฝั่งนู้นเห็นบอกว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้าม ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ อาจจะเป็นแถวๆนี้ ฝั่งนู้นอะไร ฝั่งนู้นร้านขายมอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวเราต้องวิ่งตัดข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวดูข้างหลังก่อน รถมาครับพี่น้อง มีรถมา ข้ามเลนมาแล้ว อยู่เยื้องๆไฟแดงไปดูสิ เยื้องๆตรงไหน อ๋อนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วครับเจอแล้วเยื้องๆไฟแดงจริงๆด้วย เดี๋ยวเราจะ แวะเข้าไปชมเปิดร้านแล้วครับ นะ เดี๋ยวจะพาพี่น้อง FC ไปเยี่ยมเยือนนะครับ ช่องฟ้าใสไรเดอร์ของพี่เละนะอยู่ตรงนู้นเห็นไหม พี่ชายครูเอครับ ชายคนที่สองของครูเอ ไปเลย เจอแล้วเจอแล้วเปิดร้านเปิดร้าน มาดูสิ ว่า ร้านเขาใหญ่โตมโหฬารไหม นี่เจอแล้วเจอแล้ว เจ้าของร้านอยู่เลยเอ้า <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
ไป
นี่ฮะเจอพี่เละแล้วครับ นี่พ่วงมา
อะ
พ่วงแบตมา
มีโอมีโอ
ดับก่อนเนาะ
ดับก่อนดับก่อน
นี่ครับสวัสดีครับผมสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ สวัสดี FC พี่ยามด้วย
นี่ นะครับผม นี่ก็ ครั้งแรกเลยที่มาเยี่ยมเยือนช่องพี่เละแล้วก็มาเยี่ยมเยือนที่ร้านเพราะว่าตั้งแต่เปิดร้านผมไม่อยู่ครับผมอยู่ที่อุบล โอ้โหพี่เมื่อกี้ผมผ่านมาผมเจอเขาขึ้นป้ายขาย LS กับแดดอะ
นิสัย
อยู่มองเนี่ย ไอ้ไฟแดงร้านรับซื้อของเก่าอะ
อ๋อบอ เดี๋ยวไปดู
ไฟแดงแรกอะอุ้ยแต่ LS สวยว่ะพี่
รับซื้อของเก่าตรงไหนอ่ะ
แต่เข้าไปมันจะอยู่ฝั่งขวามือพี่เห็นไฟแดงสุดท้ายก่อนข้ามวัดโกมุตปะ
เออเออเออ
นั่นแหละมันจะมีร้านรับซื้อของเก่าอยู่หัน
อ๋อ เออ ขายเท่าไหร่นี่ราคาบอก
บ่รู้ บ่ได้แวะเข้าไปถามสีนี่เลย
เอาไปดูข้างในก่อน
โอ้ ตายแล้ว สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับผม
ใส่รองเท้ามาเลย
เอาล่ะครับ โอ้โห ฟ้าใส
แต่ว่าเออเดี๋ยวเนาะ
อุ้ยได้เสื้อด้วยนะ
เดี๋ยวแจกเสื้อเดี๋ยวแจกเสื้อ
<laughs> อุ้ยนี่ครับ วันนั้นดูในคลิปเห็นเสียวุฒิได้ไปแล้วครับนี่ โอ้โหสวยสวย
ข้างหลังข้างหลัง
อู้สกรีนนะพี่
สกิน
โอ้สวยว่ะ
ผ้าคัตตัน
ผมอยากจะทำตั้งนานแล้วเสื้อนี่ แต่ผมอยากได้พิมพ์ลายมันก็เลย
พิมพ์ไล่มูนั่นมันกับบ่ฮ้อน
ครับ
แต่ว่ามูนี่ผมอยากได้มันเป็นผ้าแบบเหมือนเสื้อยืดใส่ยีนใส่อะไรได้
แม่น ถ้าเป็นเฮาอยู่ในกรุงเทพอ่ะคือมันต้องเป็นเสื้อยืดแบบนี้แหละ
ใช่
นะครับนี่ครับ ได้ข่าวว่าไปเที่ยวทั่วเลยเมื่อนั้นไป บึงโขงหลงบ่รู้คันรู้เนี่ย
อ้าว
ตรงบ้านทางเข้าบึงโขงหลงล่ะเรือแพพวกเนี่ยเป็นของนาก็มี
อ้าวเหรอ อ้าวเหรอ อย่างแล้วไปมันก็เลยคิดว่าจะไป
อยู่ กะขั้นเก่าที่ขายผู้เอ๋อะขั้นดำกับไปอยู่นาทำหน้าค่านั่นแหละ
อ๋อ อ๋อ
อยู่นั่นแหละ
เดี๋ยวกำลังถ่ายเลยเดี๋ยวผมกำลังเคลียร์รถตอนเดี๋ยว
ครับผม เอาเลยครับ
พอดีลูกค้า
เมื่อวานผ่านไปพอเห็นเปิดร้านก็เลยโอ้แสดงว่าบ่ทันมาของจริงเลย
อ๋อ มาดึกเมื่อคืนโอ้ดึกเลย
เห็นลงเฟซโอ้ยตายแล้ว
ติดติด
อู้ขนาดเมื่อคืนวันที่4มันบ่
เออ
ยังติดขนาดนั้นนะ
ติด ติดมากติดมาก
เป็นได้พี่ธุรกิจ
ดีดีไปเรื่อยๆไปเรื่อย
เดินนาดีบ่ อู้ เดี๋ยวนะครับตอนนี้ผมเจอรถคันหนึ่งซึ่งเป็นรถที่แบบ สมัยผมเป็นวัยรุ่นเป็นรถที่อยู่ในฝันผมเลยแล้วก็เป็นรถที่ผมเคยชอบมาก นะครับ แต่ทุกวันนี้จะหายากมากนะครับ หายากมากจริงๆเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเป็นรุ่นไหน KR ผมก็เคยมีแล้ว NSR ผมก็เคยมีแล้วนะครับ แม้กระทั่ง Civico กับ TZM ผมก็เคยมี แต่สิ่งเดียวที่ผมไม่เคยมีเลยในบรรดารถมอเตอร์ไซค์เขาเรียกว่ารถกระเทยเนาะพี่เนาะ
อันไหน
เขาเรียกว่ารถกระเทยเนาะนี่ตัวนี้เนาะ นี่
เลย
ตอนนั้นสมัยนั้นมันจะออกมาแข่งกับ แดด JR แล้วก็คาวาซากิ ไอ คาวายังก็คือพี่
อันไหน
ที่ออกมาแข่งกันตอนนั้นไหมที่คาวามันจะมี125ดิดหน้าหลังตัวหนึ่ง
บอ
ไอซูซูกิบ่ผิดซูซูกิ
อากิระ
อากิระซูซูกิอากิระพูดผิดนะครับ ส่วนคาวาก็จะเป็น ตัวนี้ครับ นี่เลยทัตซิโด ทัตซิโดกับมีโอนะครับ ตอนนั้นที่ออกมา นี่ฮะ โอ้โห สวยมาก โอ้เดี๋ยวมีนี่ตัวชูโรงร้านพี่เละเลย
อ๋อ
ตัวนี้ ตัวที่พี่เละรักมาก นี่ก็นี่ครับ เป็นรถที่ผมเคยใฝ่ฝัน อยากจะได้ตอนเป็นวัยรุ่น นะครับ รถที่ผมชอบ แต่ตอนนี้ก็คือ มาเห็นแล้วบอกโอ้โห สวย สวยมาก อ้าว มาอยู่ด้วยกันหมดแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนพี่ฟ้าลูก
จ้า <laughs> ไปเป็นเด็กสกลตั้งโดนเนาะ นี่ครับ เรามาเยี่ยมชมที่ บริษัทหรือร้านดีกว่า เอาว่าร้านพี่เละบริษัทไม่ได้ บริษัทต้องเป็นของผม มันยังบ่เติบโต แต่ว่าอนาคตได้เป็นบริษัทแน่นอน นะครับ นี่พามาเยี่ยมชมครับผม ก็ขี่มอไซค์มาครับ นี่ ก็ได้เสื้อตัวหนึ่งด้วย โอ้จากช่องฟ้าใสไรเดอร์ ขอบคุณพี่เละมากเลย โอ้ได้เสื้อได้เสื้อ เพราะว่ารู้สึกว่าคลิปล่าสุดของพี่เละนี่ จะมี ดารามาเยี่ยมชมร้านด้วยนะครับ ดารามาเยี่ยมชมร้านด้วย นั่นก็คือพี่ แพท พลันยู วันนี้ก็ไหนๆก็ กลับมากรุงเทพบางทีก็ต้องแวะมาเยี่ยมเยียนกันหน่อยบ้านอยู่ใกล้ๆกันเอง สวยแต่ละคันสวยมาก คันนี้มีตัวติดกล้องข้างหลังด้วยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นรถ ใช้งานของพี่เละนะครับ สามคันนี้ คันนี้บอที่พาไป <laughs> โชคครับ โอ้นี่พี่เละว่าท่านแก่ป่ะครับนี่ ตัวเนี่ย ที่มันเป็นซิมิไนเนี่ย
แม่นแม่น
โอ้เดี๋ยวใส่ไปก่อน
เราจะไปเปลี่ยนไล่
อ๋อเดี๋ยวยังแก่มันขึ้นซิมิไนมันขึ้น นี่มันคือสาเหตุมันเกิดจาก มันถึงน้ำยาก่อน มันต้องมีแบบว่าเข้าเจ้าไปรูปน้ำยา ครับ นี่ครับคันนี้พ่นสวย อันนี้ก็สวย ก็จะมีตามดนิดๆหน่อยๆ เป็นเรื่องปกติ ครับ อันนี้ แยกทำชิ้นเดียวกันได้ อันนี้ก็ โอ้ ไปค้นหามาแต่ไสเหรอพี่นี่
ไหน โอ้ FC เขามาให้
โอ้โหนี่แบบ
ของเก่าเลย
ใช่ คือร้านพวกนี้มันต้องคลาสสิกเนาะ ของคือแบบคลาสสิกนะครับ โอ้สมัยก่อนนะก็จะมี ปีชายงสว่างอรุณนะครับที่ขับคาวาซากิถ้าเป็น Honda ก็จะเป็นคริสต์มาสวิไลโรจน์นะครับ สมัยผมเป็นวัยรุ่นนะ ที่แบบ ถ้าเป็นรถ125ก็เป็นเอกราชพันบุภานี่แหละเนาะสมัยก่อนนี่ โอ้ รถแข่งในตำนานของแต่ละยี่ห้อนะครับ นี่
หายากมากเลย
ป้ายหายากเดี๋ยวถ้าผมเจอป้ายแต่งร้านหรือแบบเป็นป้ายเชลรุ่นเก่าๆ ป้ายของคัสตอนรุ่นเก่าๆเดี๋ยวผมจะเก็บมาไว้ให้พี่เละครับนี่ เพราะว่าเอามาไว้ ตกแต่ง นะครับเอามาไว้ตกแต่ง ของพวกนี้นี่ บางคนไม่เห็นคุณค่านะครับ แต่บางทีอ่ะ ค่าเป็นเงินไม่มีมีแต่ค่าทางจิตใจ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่น้อง FC ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากช่องล็อกกี้นี่สายจวดทีมงานโทรหนึ่งเราแล้วก็ วันนี้เรามาเยี่ยมเยือนช่องฟ้าใสไรเดอร์ด้วยพี่เละแกยุ่งๆอยู่เพิ่งกลับมาจากบ้านเปิดร้านวันแรกนะครับก็ ใครที่ สนใจรถ สองจังหวะนะครับ สองจังหวะไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่ก็ทักมาได้ที่ช่องฟ้าใสไรเดอร์ได้นะครับ ตอนนี้ก็ฝั่งนี้จะเป็น ซ่อมบำรุง service ฝั่งนี้จะเป็น service นะครับ ก็จะมีพี่เขา ดูแลอยู่โซนนี้อีกเป็นช่างประจำร้านนะว่า ก็ต้อง จากกันก่อนครับคลิปนี้ bye bye ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยในปีใหม่นี้ครับมีความสุขทุกๆท่านทุกๆคนครับผม bye bye ครับผมเจอกันใหม่ครับ